สำหรับใครที่หา lowrider อยู่นะครับ พลาดคันนี้แล้วจะเสียใจคันนี้ Stage 3ของแต่งรวมๆแล้ว 400,000 กว่าบาทนะครับ จูนที่เชียงใหม่นะครับ และก็ได้ cam เป็น 447 แล้วก็คอย DS and S นะครับนี่ดูเลขไมล์กันก่อน 17,000 mileage เท่านั้นมากับสีดำ Vivid Black เงาเงาฉ่ำๆมาดูกันมีของแต่งอะไรบ้างแฮนด์นะครับ ชุดแฮนด์กับตุ๊กตาแฮนด์ทราชินทั้งเซ็ตทั้งชุด ปลอกแฮนด์ซ้ายขวา Hard Luck นะครับ การเบรกการคลัตช์อิลิชนะครับเพื่อน ชุดโม่งหน้าเมมฟิสนะครับ นี่มากับไฟบาจา พร้อมกล่องแยกให้นะครับ ส่วนล้อหน้าและล้อหลังนะครับนี่ขัดปัดเงาเคลือบสี powder coat อย่างดีมากับปั๊มเบรก Brembo อยู่ๆเลย สายถักเฮลมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ crash bar นะครับมี crash bar หน้าให้ชุบเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็การ์ดออยมีให้การแข่งเครื่องด้านล่างเป็นของ Custom Bike นะครับเนี่ยสปอร์ตไลท์ Future Eye 1คู่นะครับเนี่ยกรองอากาศนะครับ a l i n e s แป้นเหยียบซ้ายขวา OG ท่อคันนี้ได้เป็น S&S นะครับ ลากยาวๆเป็นท่อ full เลยนะครับนี่ crash bar crash bar หลังมีให้ แล้วก็เบาะเป็น Saddlemen นั่งโคตรสบายนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ กับไฟหลังรมดำ smoke หล่อๆจบๆนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้มีสายหัวเทียน Screaming Eagle ให้ แล้วก็ตัวบังลมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสริมขาตั้งให้ทำให้รถทรงดีขึ้นนะครับ มาทีนี้ฟังเสียง Stage 3กันหน่อย โอ้โห โอ้โห เอาไปขี่หล่อๆแบบไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ คันนี้ 699,000 บาท พลาดแล้วพลาดเลย ใครดีใครได้ ใครเร็วใครได้นะครับ ใครมีรถสวยๆ แบบนี้ต้องการขาย ส่งรูปและ inbox หาแชมป์ได้เลยนะครับ เรารับซื้อถึงหน้าบ้านทั่วประเทศสะดวกสบายสุดๆ และสวัสดีครับ